สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยแล้วก็ครอบครัวตัวกลมอีกแล้วนะคะ หลังจากเฉลิมฉลองปีใหม่กันแล้วนะคะ ก็กลับมาพบกับครอบครัวตัวกลม ชมความน่ารักของน้องๆนะคะ วันนี้ฝนตกแต่น้องๆก็ไม่ย่อท้อนะคะ ไม่ว่าจะฝนตก ไม่ว่าจะหิมะลง แต่น้องๆก็ยังออกหาอาหารตามเดิมค่ะ และวันนี้อาหารที่ยายตุ๋ยให้นะคะ ก็จะมีหลายอย่าง มีไข่ต้มด้วยนะคะ ไข่แดงต้ม เพราะว่าน้องๆเขาจะต้องได้โปรตีนด้วยนะคะ จริงๆแล้วในถั่วนี่ก็จะมีโปรตีนอยู่แล้วนะคะ แต่ยายตุ๋ยก็อยากจะให้เป็นโปรตีนจากสัตว์ แต่วันนี้จะให้เป็นไข่ต้ม ไข่แดงต้มนะคะ ก็จะสับรวมกันแล้วก็จะมีถั่วด้วย มีไข่ต้มด้วยนะคะ น่าสงสารมากเลยค่ะ วันนี้ฝนตก น้องๆก็เปียกปอน แต่ก็ยังต้องออกหาอาหารกินค่ะ เชิญชมความน่ารักของน้องๆได้เลยนะคะ อาหารในถ้วยนี้ก็ยังเหลืออยู่ เจ้าอ้วนไม่รอช้า ต้องเคลียร์ให้หมด อร่อยมากเลยครับ อาหารมื้อนี้มีไข่ต้มให้พวกผมด้วย มีไข่ต้มให้พวกผมทุกวันก็ได้นะครับยายตุ๋ย เพราะว่ามันอร่อยเหลือเกิน กลัว FC ไม่รู้ว่ากินถั่ว ต้องเอาติดจมูกไว้ด้วย แม่ๆครับ ตอนนี้ผมอ้วนขึ้นหรือยังครับ จะต้องเล็มกินให้หมด เดี๋ยววันหลังยายตุ๋ยจะไม่ให้กินอีก กระรอกจะหาอาหารกินได้ทั้งวันเลยนะคะ เวลากินอาหารอิ่ม เขาก็จะมานั่งพักผ่อนอยู่ตรงนี้จ้ะ อันนี้คือเจ้าอ้วนนะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นที่ส่วนตัวของฟูฟูค่ะ หลังจากที่กินอาหารอิ่มมาพักแป๊บหนึ่ง ก็มานั่งไซขนอยู่ตรงนี้ละค่ะ หลังจากที่นั่งพักผ่อนได้แป๊บเดียว ตอนนี้เจ้าอ้วนก็ออกหาอาหารอีกแล้วจ้า และนี่เจ้าอ้วนก็บอกว่า จะไม่ยอมให้อาหารที่หล่นลงพื้นเหลือแม้แต่ชิ้นเดียว จะต้องเล็มกินให้หมดเลยค่ะ อาหารทั้งหมดอร่อยมากครับยายตุ๋ย ผมจะกินให้หมดไม่ให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวเลยครับ และในถาดนี้ก็ยังมีถั่วเหลืองและก็มีไข่ต้มหลงเหลืออยู่ ผมจะต้องเล็มให้หมดเลยครับยายตุ๋ย เห็นไหมว่าผมอ้วนขนาดไหน เหลืออีกนิดเดียวครับยายตุ๋ยใกล้จะหมดแล้ว พอหมดอาหารผมก็จะเข้านอนแล้วนะครับยายตุ๋ยขอบคุณมากๆนะครับสำหรับอาหารพิเศษมื้อนี้ และนี่ยายตุ๋ยก็แกล้งเจ้าอ้วน ยื่นถั่วลิสงอยู่ในห้องให้เจ้าอ้วนน้ำลายไหล ขอบคุณมากนะครับ ที่มาชมพวกผม ครอบครัวตัวกลม อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ